สวัสดีค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำเมนูของว่างทานเล่นทานจริงก็ได้นะคะ เป็นสาคูไส้หมูค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ คิดว่าทำยากนะคะ จริงๆทำง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรที่มาม่าจะมาแชร์วันนี้เนี่ยรสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ เข้มข้นดีมากๆเลยค่ะ เข้ากันดีสุดๆ วิธีการทำง่ายแสนง่าย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาตำสามเกลอกันไว้ก่อนค่ะ มาม่าจะใช้เป็นพริกไทยนะคะ ตามด้วยก้านผักชีแทนรากผักชีเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามีรากผักชีใช้รากผักชีนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ โขลกผสมให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนำขึ้น แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำหอมแดงมาล้างทำความสะอาดหั่นเตรียมเอาไว้แล้วก็สับให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะมาผัดไส้สาคูกันก่อนนะคะ มาม่าจะใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำสามเกลอที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ มาม่าก็จะนำหอมแดงนะคะ ใส่ลงไปผัดผสมรวมกันเลยค่ะ ผัดจนกว่าหอมแดงเนี่ยจะนิ่มเลยนะคะ แล้วก็เริ่มมีสีใสๆค่ะ พอผัดจนหอมแดงแล้วก็สามเกลอผสมเข้ากันดีได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะตอนนี้ จากนั้นเราก็จะนำหัวไชโป๊วหวานนะคะ ที่เป็นแบบสับละเอียดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปตามด้วยหมูสับค่ะ จากนั้นก็ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ จนกว่าหมูสับจะสุกค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเดี๋ยวมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ ในระหว่างนี้มาม่าก็จะเริ่มปรุงเลยค่ะ มาม่าจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ถั่วลิสงป่นค่ะ ผัดผสมด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะผัดไปจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มจับตัวรวมกันนะคะ ใช้เวลาประมาณนึงเลยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ในขั้นตอนนี้ หลังจากที่ส่วนผสมเริ่มเหนียวแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ปิดแก๊สพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาปั้นกันนะคะ ในระหว่างรอตัวไส้เนี่ยเย็นนะคะ มาม่าก็จะนำสาคูเม็ดเล็กสีขาว หรือว่าจะเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ นำมาแช่น้ำนะคะ ให้ท่วมแบบนี้เลยค่ะ เราจะแช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลานะคะ น้ำก็จะเริ่มแห้งลงนะคะ สาคูเราเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นค่ะ ก็นำไปกรองแล้วก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้ไส้สาคูใช้ได้แล้วนะคะ เริ่มเย็นตัวลงแล้วเราก็จะนำมาปั้นกันเป็นก้อนกลมๆค่ะ กะเอาพอประมาณนะคะ กะเอาไซส์พอประมาณค่ะ อย่าให้ใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อด้วยเม็ดสาคูนะคะ ไม่งั้นจะใหญ่มากเลยค่ะ ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มห่อกันด้วยสาคูนะคะ นำสาคูนะคะขึ้นมาใส่มือแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบเอาน้ำออกนะคะ เกลี่ยบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นๆค่ะ ความหนาความบางเนี่ยกะเอานะคะ จากนั้นก็เริ่มบีบเข้าแบบนี้นะคะ ใช้มือที่อีกมือนึงช่วยนะคะ ปั้นตะล่อมตะล่อมให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ หลังจากที่ตะล่อมตะล่อมจนเป็นก้อนกลมๆแล้วนะคะ เพื่อนๆจะกลิ้งบนมือก็ได้นะคะ ให้เขากลายเป็นก้อนกลมๆสวยๆค่ะ ขั้นตอนนี้นี่ทำไม่ยากนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ก็นำไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันนะคะ มาม่าจะทำให้ดูแบบเร็วๆอีกรอบนึงนะคะ ได้เป็นก้อนกลมๆสวยงามแล้วค่ะ จากนั้นก็จัดเรียงใส่ซึ้งนึ่งแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปต้มก็ได้นะคะ มาม่าใช้เป็นวิธีนึ่งจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ หรือให้สังเกตดูก็ได้นะคะว่าเม็ดสาคูของเราเนี่ยมีสีใสๆแบบนี้แล้วหรือยังนะคะ ถ้าใสแบบนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็นำขึ้นได้เลยค่ะ พอหลังจากที่นำขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวกับกระเทียมเจียวเนี่ยมาม่ามีติดบ้านไว้เสมอนะคะ จะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆค่ะ จะทำใส่ขวดไว้แบบนี้เลยนะคะ ทาลงไปตามความชอบได้เลยนะคะ เพื่อให้เม็ดสาคูเนี่ยไม่ติดกัน จากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ ทานคู่กับผักกาดหอมสาคูแล้วก็พริกขี้หนูสวนแบบนี้นะคะ แล้วก็ผักชีด้วยกันนะคะ แบบนี้ฟินมากๆเลยค่ะ หาทานยากนะคะ อยู่อเมริกาเนี่ยต้องทำเองอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ขนมไทยไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ